สาธุ เป็นคำถามที่ดีมาก คำว่าพิณสามสายก็คือหย่อนสายหย่อนสายที่หนึ่ง สายกลางสายที่สอง สายตึงมากเกินไปสายที่สาม หมายถึงข้อปฏิบัติในสังคม สถานที่ทำงานของเราหมู่มากเนี่ย ถ้าใครเป็นคนที่หละหลวมที่หย่อนมาก ก็ให้พัฒนาตัวเอง ไม่ต้องตึงให้มาอยู่ตรงกลาง ถ้าใครที่เข้มมากตึงมากก็หย่อนลงมาอยู่ตรงกลาง ให้มาหาสายกลาง ให้เป็นกลางๆตามหน้าที่ บ่ดูเกิน บ่ขี้คร้านเกิน บ่ไปช้าเกิน บ่ไปเร็วเกิน กลางๆ กลางๆก็พอดี 2 โมงหั่นล่ะ <laughs> เร็วเกินก็โมงหนึ่ง <laughs> ช้าเกินก็ 3 โมงนะ ดังนั้นแล้ว ให้ปรับเข้าหากัน ง่ายมาก พระศาสดาอดข้าวเนี่ยคือสายตึง แต่ก่อนที่อยู่ในวังเนี่ยคือสายหย่อน บริโภคกามคุณ รูปรสกลิ่นเสียงอยู่กับนางสนม ไม่บรรลุแน่นอน พอไปบวชแล้วอดข้าวไม่ฉันอาหารสิ่งใดๆก็ตึงเกินใช่ไหม ทีนี้ พระอินทร์น่ะดูอยู่ตลอด ก็เลยมาเนรมิตเล่นพิณสามสายให้ฟัง ดีดสายมันหย่อนมันก็ไม่เพราะ ดีดสายตึงมันก็แป๊บเดียวสายขาด พอมาดีดสายกลางนะ มันดังที่จิตเป็นกลางนุ่มนวลผ่อนคลายสบายเยือกเย็นเป็นสุข ก็ทราบได้ว่าเราต้องฉันอาหารพอสมควร แล้วก็ลงมือปฏิบัติ ไม่อดจนเกินไป ก็เลยได้บรรลุ ดังนั้นในหน่วยงานบริหารองค์กรก็ให้เป็นกลาง ปรับเข้าหากัน เมตตาอภัยสันติ มุ่งมั่นตั้งมั่นถึงความสำเร็จ อนุโมทนาสาธุการ เรียบง่าย ง่ายๆ ธรรมะ